สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สู่สู่คนครับผม พบช่องบ่าวเต็กพาแดกครับผมวันนี้บ่าวเต็กมี วัวน้อยเกียกตมมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับผมมื้อนี้โอ้ วัวน้อยเล่นขี้ตมดีกว่าเนาะ มาพี่น้องมา มาเอากันมากินกันเลยครับผม นี่ผมปรุงมาแล้วปรุงมาแล้ว วัวน้อยเล่นขี้ตมครับพี่น้องครับมา เดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่หอมกันนะผม พี่น้องมาเดี๋ยวปืน นี่ครับ วัวน้อยเล่นขี้ตมครับผม มาพี่น้องมาครับ มากินกันครับพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวผมวันนี้ผมบ่มีข้าวผม นี่เป็นของข้าวพี่น้องเนาะโอ้ยมา พี่น้อง เบิ่งครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูแดงครึ่งๆครับผม มาพี่น้องมา มากินกันครับผมพี่น้องครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตเป๊กกี่ไม้ได้พี่น้องโอ้ย ขออนุญาตเป๊กดับคาวพี่น้อง โอ้ย มากินกันนะผมพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวครับผม มากินกันเด้อวัวน้อยเกียกตมครับผมขออนุญาตเป๊กครับผม ขออนุญาตฮะล้างคอหน่อยจักหน่อยด้วยครับผม ขอโทษคนมากินน้ำผลไม้ด้วยครับผม พี่น้องมาโอ้ ครับหน่อยเจ็บตมหน่อยตมพี่น้องมา กินกันครับผมเดี๋ยวขออนุญาต โซเล็กหน่อยครับผมโอ้พี่น้อง โอ้ ครับโอ้ย พี่น้องมา หาได้ข้าวเหนียวพี่น้อง บ่ได้หุงข้าวเหนียว ขอโทษคนบ่กินดิบเด้อพี่น้องครับ ขอโทษใผที่บ่กินดิบครับผม อันนี้มื้อนี้ก็อาจจะเป็นขออนุญาตกินแบบซกเล็กเขาละเลือดเนาะพี่น้องเนาะ ผักแกล้มพี่น้อง ผักแพว ต้นหอมก็มี เนื้อขาลายพี่น้อง เนื้อขาลายแบบติดมันเนี่ย ขาคิ้วครับ ผักในสวน เนี่ย ครับผม ซดลอยเลือดครับผม หวาน เนื้อติดมันจะหวาน แต่ว่ามันจะเหนียว มาพี่น้องมา ยอด น้ำมันจ๊บจ๊บเลยพี่น้อง เนื้อติดมันมันหวานพี่น้อง มันหวานครับผม เนื้อติดมันอะ หัวน้อยเกียกตม หัวน้อยเล่นตมดีกว่า เข้าท่าพี่น้อง คำใหญ่พี่น้อง ขออนุญาตล้างคอพี่น้อง ขออนุญาตเป๊กล้างคอนะพี่น้องครับ สุดยอดพี่น้อง เหงื่อแตกสุบๆเลย เอา เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อนี้ก็บ่าวเต็กก็ได้หัวน้อยเล่นขี้ตม หัวน้อยเกียกตมมาสู่พี่น้องเบิ่งครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเต็กขอตัวครับ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเต็กพาแดก Channel เลยครับผม ลูกฮ้อนพี่น้อง จัดไปสองเป๊กนี่ ซื้อกดเหงื่อออกปัดๆเลยพี่น้อง อู้ ฮ้อนเลยครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวเต็กขอตัวครับ สวัสดีครับ